ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเยนจะมีแผนว่าเราจะไปถ่ายรูปกัน แล้วก็ก่อนจะไปถ่ายรูปนะคะ นี้เยนกำลังแต่งตัวไปงานแต่ง อันนี้ก็เลยจะเป็น vlog หนึ่งวันของเยนนะ เป็น vlog หนึ่งวันนะคะ คือแบบเราก็ไม่ได้ถ่าย vlog มานานแล้วตั้งแต่ไปคาเฟ่ก็มีแค่ vlog เดียวในคลิปใน อ่า channel นะคะ ก็ ขออนุญาตลงรองพื้น full coverage ลงไปก่อน แล้วก็ลืมบอกว่า เราต้อง แปะผมไปด้านข้างนะคะ ชึบ เห็นปะ ก็ไม่ต้องลงเยอะมากนะคะ ก็แบบ ลงแค่พอสมควร
ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ก็ ลงที่หน้าได้ ไม่เยอะเลย
ใช้พับ cushion นะคะในการ เกลี่ย คือก่อนหน้านี้นะคะยินก็แบบทำสีผมมาแล้วแบบ กัดผมอะไรประมาณเนี้ย แล้วแบบดูดิผมเสียมากแล้วฟูมาก แต่ว่าขนาดเสียและฟูมากนะคะ ผมยินก็ยังเป็นคนที่ผมน้อยอยู่ดี เพราะว่ากรรมพันธุ์นะคะ เป็นคนผมน้อยผมบาง แล้วก็ร่วงด้วย ร่วงนี้มันเป็น ธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่า ผมน้อยนี่กรรมพันธุ์นะคะ ก็บำรุงผิวให้ดีๆนะ ถ้าอยากให้เครื่องสำอางติดทนนาน อันที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือครีมกันแดด ขาดไม่ได้เลย แบบ น้องๆหนูๆก็อย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าครีมกันแดด สำคัญมากตั้งแต่เด็กเลยนะ หลังจากนั้นนะคะ ยินจะขอลงแป้งนิดนึง หลังจากนั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวยินจะมาเขียนคิ้วกัน วันนี้ตาแบบ ไม่เท่ากันข้างหนึ่งชั้นเดียวข้างหนึ่งสองชั้นดังนั้นเราจะมาติดสติกเกอร์ตาสองชั้นกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปเขียนคิ้วกันก่อน ต่อไปนะคะ ยินจะใช้เป็นมัสคาร่าคิ้วในการลงให้สีน้องเขา อ่อนๆ ลงมัสคาร่าคิ้วก็จะดีอย่างนึงนะคะ เช่น ในการลงคิ้วให้น้องเขาอ่อนลงกับสีผมหรือ ให้เขาแบบอยู่ทรงตลอดทั้งวัน มันมันเป็นข้อดี สำหรับการเขียนคิ้ว มันเป็นข้อดีในการแบบลงคิ้วนะคะ ในการที่แบบจะลงมัสคาร่าคิ้วเนาะ แล้วก็ทำให้หัวคิ้วเราแบบสามารถ control ได้อย่างเช่น อาจจะทำให้หัวคิ้วตั้งอย่างเงี้ย เราก็แค่แบบปัดปัดขึ้น เห็นไหมคะ นี่นะคะ หัวคิ้วเขาจะเป็นทรงที่สวยมากๆ จากนั้นนะคะ เราจะมา contour หน้ากัน contour หน้ากัน เก็บโครงหน้าหน่อยนึง จะมา contour จมูกกัน ตอนนี้เริ่มสายแล้ว ดังนั้นจะหยุดพูดแล้วก็แต่งดีๆ มันจะใช้ติ่งสีชมพูนะคะ ตอนนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำผมแล้วก็มาเจอกันนะคะ ออฟฟิศวันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ สไตล์หวานๆเนาะ นี่ เป็นเดรสนะคะ เดรสตัวนี้ยินสั่งจาก Lazada อืม ถ้า เผื่อทุกคนอยากได้นะคะ เดี๋ยวยินจะ ขึ้นลิงก์ที่ยินสั่งชุดเดรสนี้ให้ที่ ด้านล่างนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปกันที่งานแต่งกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปคาเฟ่ ดังนั้นเราจะไปงานแต่งกันก่อนแล้วค่อยไปคาเฟ่นะคะ ไปเจอกันค่ะที่งานแต่ง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้อน กินอะไรดี สั่งอาหารกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะรอข้าวนะคะ รอกับข้าวก่อน แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เราจะไปถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันค่ะทุกคน ร้านน่ารักมาก ลุคในวันนี้ก็จะเป็นสบายสบายแล้วก็กล้าผมขึ้นนะคะ แล้วเราจะไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวอาหารมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวรออาหารมาก่อน เชดม อาหารมาแล้วทุกคนคือน่ากินมากๆ นี่นะคะ แล้วก็ดูว่ามากับน้องนะ คนค่ะคนค่ะ อร่อยมาก ชิมดูอร่อยมาก อร่อย อร่อยใช่ไหม
อืมหวานหวานดีอะ
อร่อย เห็นเหนียวมาก ชิมอันนี้ คือทุกคน อันเนี้ย เป็นหัวหอมที่แบบเขาไปชุบแป้งทอดนะคะ คือ อร่อยมาก อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ แล้วก็นมอันเนี้ย นมเป็นนมสตรอเบอรี่เกาหลีคือ อร่อยมากๆเหมือนกัน สไตล์ร้านคือแบบ ก็ดูน่ารักแบบเขาเขาไม่ได้ตกแต่งให้สวย แต่ว่าเขาตกแต่งให้แบบมีมุมถ่ายรูปที่แบบเยอะแยะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอันนี้อร่อยมากทุกคนต้องสั่งนะ เป็นหัวหอมทอดนะคะ คือแบบ เขาเป็นหัวหอมชุบแป้งทอดนะคะ คืออร่อยจริงๆ คือต้องสั่งนะ อร่อยมากเดี๋ยวไป
ข้างในมันแบบมันไม่ใช่หอมเลยมันนุ่มมาก
เรากำลังกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วก็ไปที่ถนนคนเดินนะคะ เดี๋ยวไปกัน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รถทะเบียนงองูคอควายสี่เจ็ดเจ็ดห้าชลบุรีนะครับ ขออนุญาตขับขยับรถของท่านด่วนนะครับ
ไปทางนี้ไหม
ทะเบียนรถนะครับง
เดินอีกรอบเหรอ
คอพานสี่เจ็ดเจ็ดห้าชลบุรีนะครับ ก็ไปขยับรถของท่านตอนนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า กีดขวาง ทางออกเข้าออกของรถคัน
ยีนลืมพูดปิดคลิปนะคะ ก็เลยจะมาปิดคลิปในการอัดเสียง ถ้าเผื่อใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ ไว้มาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย